สวัสดีค่ะ เจอกันใน episode ที่ สิบห้า ของ Doctor Romantic Teacher Kim นะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มฟังกันในตอนที่ สิบห้า ฝากกดไลค์กับ Subscribe ให้ Jida Channel ด้วยนะ สำหรับใครที่เพิ่งมาเจอ Channel นี้เป็นครั้งแรกก็ฝากกด Subscribe ให้ Jida Channel ด้วยนะคะ คอนเทนต์หลักก็จะเป็นคอนเทนต์ของซีรีส์ The Good Doctor ฝั่ง ยู เอส นะคะ แล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ชื่นชอบนะคะ ก็เลยหยิบมาเล่าให้ฟังกันค่ะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันในตอนที่ สิบห้า กันได้เลยค่ะ เริ่มเรื่องมาก็เป็นการย้อนอดีตของหมอคิมนะคะ ตอนนี้เขาเหมือนโดนเรียกสอบจริยธรรมนะคะ โดยลูกสาวของท่านประธานชินนี่เองค่ะ ที่เป็นคนซักเขานะคะ หมอคิมก็โดนใส่ร้ายเนาะ บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยหมอคิมเป็นคนสั่งให้รุ่นน้องแพทย์เนี่ยเป็นคนเข้าไปผ่าตัดแทนเขา ซึ่งจริงๆแล้วเขาไม่ได้ทำเลยนะคะ เขาโดนวางแผนใส่ร้ายจากหมอโดค่ะ แล้วในระหว่างที่โดนสอบอยู่เนี่ยเขาก็เลือกที่จะไม่ตอบอะไรนะคะ เพราะว่าพูดไปเนี่ยทุกคนก็ไม่เชื่อเขา ทุกอย่างเนี่ยมันถูกวางแผนไว้นานมากๆแล้วจนเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะมีช่องทางไหนให้เขาดิ้นได้เลยนะ ซึ่งมันมีเคสหนึ่งนะคะที่หมอคิมฝังใจมากๆ ลูกสาวท่านประธานชินก็บอกกับหมอคิมในขณะนั้นนะคะ บอกว่าเดี๋ยวจะส่งเรื่องไปที่แพทยสภาเพื่อยึดใบประกอบโรคศิลป์ของหมอคิมค่ะ เขาก็น้ำตาซึมเลยค่ะ ภาพตัดกลับมาที่ปัจจุบันนะคะ หมอดงจูก็เดินผิวปากอารมณ์ดีมาเข้าเวรนะคะ ส่วนหมอซอจองก็เดินเข้ามาพร้อมกันค่ะ ทั้งสองคนก็เลยทำท่าทีประหลาดๆนะคะ จะเดินสวนกันก็ชนกันนะคะ ใจมาตรงกันเนาะ ผู้จัดการจ้างก็เลยงงในพฤติกรรมของทั้งสองคนค่ะภาพตัดมาที่ อี อาร์ นะคะ หมอยอนวาเนี่ยก็มารายงานเคสหนึ่งค่ะ ตายแล้ว หมอยอนวาในชุดแพทย์ แพทย์บอกแล้วนะคะว่าเธอสวยเกินกว่าจะเป็นคนเร่ร่อน สวยมากสวยจริงๆนะ หมอดงจูก็มาบอกหมอยอนวานะคะ บอกว่าเช็คประวัติคนไข้ได้ดีมากเลย ละเอียดมากๆ เธอก็เขินเลยนะคะ หมอดงจูก็มาดูคนไข้ต่อนะคะ เขาก็ตรวจๆแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะส่งคนไข้ไปเอ็กซเรย์นะ ถึงจะรู้ว่าคนไข้เป็นอะไร แล้วก็สั่งงานให้ยาลดความเจ็บปวดกับคนไข้ค่ะ หมอยอนฮวาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเธอจะไปสั่งงานห้องเอ็กซเรย์เอง หมอดงจูกับพยาบาลพักก็เลยอมยิ้มเลยค่ะ หมอดงจูเดินไปดูอีกเคสหนึ่งนะคะ เขาก็นึกได้ว่าเมื่อเช้าเนี่ยเขาไม่เห็นว่าหมอซอจองใส่สร้อยที่เขาให้เลย เขาก็เลยโทรไปถามหมอซอจองว่าได้ใส่สร้อยมาหรือเปล่า แต่เธอก็บอกว่านี่มันเป็นเวลาทำงานนะ ไว้ค่อยคุยเรื่องส่วนตัวเวลาลงเวรแล้วกัน แล้วเธอก็เดินมาที่ห้องของท่านประธานชินค่ะ เธอเจอเข้ากับลูกสาวของท่านประธานชิน ลูกสาวเนี่ยก็พยายามจะเกลี้ยกล่อมให้พ่อของตัวเองเนี่ยไปรักษาที่โรงพยาบาลกอแดค่ะ รวมถึงพูดจาดูถูกโรงพยาบาลทนดำด้วยนะคะ เธอบอกว่าเดี๋ยวเธอจะย้ายพ่อกลับนะ พอเธอเดินออกมาแล้วเนี่ย เธอก็มาเจอเข้ากับหมอคิมค่ะ ก็ถามว่าหมอคิมกล้าดียังไงถึงยังใส่เสื้อกลาวอยู่ หมอคิมก็ยิ้มเยาะนะคะ บอกว่าที่เขาต้องย้ายอ่ะก็เพราะว่าพวกคุณนั่นแหละที่กำจัดเขาออกไป แต่ว่าเขาไม่ได้สนใจหรอกนะ เธอคนนี้ก็เลยบอกว่าเธอจะสั่งย้ายพ่อนะคะ ไปที่โรงพยาบาลกอแด เพราะไม่อยากให้หมออย่างหมอภูยงจูเนี่ยมารักษาพ่อของเธอ หมอคิมก็เลยบอกว่าถ้าท่านยอมก็เอาเลย เขาเองก็ไม่ได้อยากจะกลับไปรู้สึกเหมือน ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเช่นกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาพูดจาแบบเชื่อดเฉือนกันมากเลยนะคะ แสดงว่าตัวผู้หญิงคนนี้จะต้องมีอำนาจที่แบบใหญ่มากๆเลยนะคะ ที่กล้าพอที่จะรับฝีปากกับหมอคิมค่ะ ถ้าตัดกลับมาที่ห้อง อี อาร์ ค่ะ หมอทรง หมออินบอม แล้วก็หมอดงจู ก็มาดูผลเอ็กซเรย์แล้วก็รวมหัวกันช่วยกันวินิจฉัยนะคะ ทั้งสามคนก็มีความเห็นไม่ตรงกันนะคะ หมอดงจูเนี่ยเห็นว่ามันมีแผลในส่วนของตับอ่อนหรือเปล่า แต่หมออินบอมกับหมอทรงก็เห็นตรงกันว่ามันมีแผลในช่วงของลำไส้นะคะ แผลนี้ก็คือเป็นฝีเนาะ ในขณะนั้นคนไข้ก็อาการทรุดค่ะ หมอดงจูก็รีบสั่งงานนางพยาบาลต่างๆนะคะ แต่ว่าหมอทรงเนี่ยก็เข้ามาสั่งการแทน แล้วบอกว่าเคสนี้เนี่ยจะให้หมออินบอมเป็นคนผ่าตัดค่ะ หมอดงจูก็เลยบอกว่าได้ไงนี่มันคนไข้ของเขานะ แต่หมอทรงก็บอกว่าหมอดงจูอ่านผลเอ็กซเรย์ยังผิดเลย ให้หมออินบอมผ่าตัดน่ะดีแล้ว แล้วเขาก็เดินออกมาค่ะ หมอดงจูก็อารมณ์เสียเดินออกมาไม่สนสี่สนแปดเลยนะคะ ไม่เห็นแม้กระทั่งหมอซอจองที่ยืนอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ หมออินบอมเดินออกมาถามว่าหมอยอนฮวาเนี่ยเคยเป็นผู้ช่วยผ่าตัดไหม เธอก็บอกว่าเคยค่ะ หมออินบอมก็เลยบอกให้หมอยอนฮวาเนี่ยเป็นผู้ช่วยของเขาในการผ่าตัดเคสนี้ค่ะ ภาพตัดมาที่ซีนน่ารักน่ารักของหมอซอจองกับหมอดงจูนะคะ ในขณะที่หมอดงจูมานั่งดูผลเอ็กซเรย์เนี่ยหมอซอจองก็เดินเข้ามาถามว่าหมอดงจูได้บอกผู้จัดการจางหรือเปล่าว่าเราทั้งสองคนคบกัน แต่หมอดงจูบอกว่าเขาไม่ได้บอกนะ เขาหน้านิ่งจะตายไป หมอซอจองก็เลยบอกว่าถ้าเราสองคนตกลงจะคบกันแล้วเนี่ยจะต้องทำเหมือนไม่ได้คบกันทำได้หรือเปล่า หมอดงจูก็รับปากนะคะ แต่เขาก็พูดแย่ๆหมอซอจองนะบอกว่าผมรักรุ่นพี่นะครับ ผมรัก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 มากเลย <laughs> หมอซอจองก็แบบไม่ชินนะคะ โดนบอกรักก็เขินเลยค่ะ ภาพตัดมาที่ห้องของหมอคิมค่ะ เขาได้มานั่งคุยกับลูกสาวของท่านประธานชิน แล้วก็เลยเปิดผลเอ็กซเรย์ให้ลูกสาวดูค่ะ ซึ่งตัวลูกสาวเนี่ยก็ดูผลเอ็กซเรย์เป็นนะคะ พอเธอเห็นเธอก็ตกใจเลยแล้วถามว่านี่ผลเอ็กซเรย์ของใคร หมอคิมก็บอกว่าเป็นของท่านประธานนั่นเองค่ะ ท่านเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายด้วย โอ้ แรงมากงั้นก็ไม่น่ารอดแล้วนะคะ ควรที่จะ palliative care แล้วนะเนี่ย เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยมันแทบจะไม่มีอะไรที่เขาจะทำได้แล้วนะคะ ตัวลูกก็เลยช็อกไปเลยค่ะ ภาพตัดมาที่ห้องผ่าตัดนะคะ หมอดงจูก็มาแทนหมอยอนฮวาค่ะ เขาสั่งให้หมอยอนฮวาเนี่ยไปช่วยพูดกับหมอคิมให้มาดูผลเอ็กซเรย์ของคนไข้คนนี้นะคะ เพราะว่าเขาคิดว่าคนไข้คนนี้เป็นฝีที่ตับอ่อนจริงๆ ไม่ได้เป็นฝีที่ลำไส้เหมือนที่หมอทรงกับหมออินบอมวินิจฉัยนะคะ พอหมอคิมดูผลแล้วเนี่ยก็เห็นวินิจฉัยตรงกับหมอดงจูเลยค่ะ ในห้องผ่าตัดเนี่ยพอผ่าตัดเปิดท้องเข้าไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าลำไส้ของคนไข้ก็เป็นปกติมากๆนะคะ หมอดงจูก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวไปเปิดกันที่ตับอ่อนกัน ปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่หมอดงจูวินิจฉัยจริงๆค่ะ คนไข้เนี่ยมีฝีที่ตับอ่อนนะคะ ภาพก็ตัดมาที่หมอคิมเนี่ยมาหาหมอทรงที่ห้องค่ะ ถามว่าทำไมถึงไม่ฟังความเห็นของหมอดงจูฮะ หมอทรงก็เลยบอกว่าก็หมออินบอมบอกว่ามันเกิดที่ลำไส้ และเขาก็เห็นตรงกันกับหมออินบอม หมอคิมก็เลยบอกว่าหมอทรงอ่ะลำเอียง แล้วโทรศัพท์ของหมอทรงก็ดังขึ้นค่ะ หมออินบอมนั่นเองค่ะที่โทรมารายงานบอกว่าฝีเนี่ยมันไม่ได้เกิดที่ลำไส้ แต่ว่ามันเกิดที่ตับอ่อนตามที่หมอดงจูวินิจฉัยเลย หมอทรงก็เลยบอกให้หมออินบอมเนี่ยโซโล่ไปเลยนะคะ ไหนๆก็เคยผ่าตัดมาแล้วไม่ใช่หรอ พอวางสายนะคะ หมอดงจูก็ถามว่าหมออินบอมโกหกอีกแล้วใช่ไหมว่าเคยผ่าตัด แต่หมออินบอมก็ไม่ตอบนะคะ เขาก็สั่งงานแล้วก็ทำงานต่อไปค่ะ หมออินบอมโกหกหลายเรื่องแล้วอะ แต่ปรากฏว่ามือของเขาเนี่ยมันสั่นนะคะ เขาผ่าตัดไม่ได้นะ เขาเลยโทรกลับไปหาหมอทรงให้มาช่วยนำการผ่าตัดแทนเขาค่ะ นี่เห็นไหมโกหกจริงด้วย แล้วภาพก็ตัดมาที่หมอทรงมานำการผ่าตัดนะคะ ปรากฏว่าเขาผ่าตัดพลาดค่ะทำให้หลอดเลือดแดงที่ม้ามเนี่ยมันเสียหายนะคะ ซึ่งการผ่าตัดเนี่ยมันก็มีสองวิธีก็คือผ่าตัดปลายตับอ่อน โดยการยังคงม้ามไว้กับอีกวิธีหนึ่งก็คือต้องตัดม้ามคนไข้ออกนะคะ ซึ่งหมอทรงก็เลือกที่จะให้คงม้ามไว้ แต่ปรากฏว่าการผ่าตัดเนี่ยมันพลาดนะคะ หมอทรงทำให้หลอดเลือดแดงที่ม้ามเนี่ยแตกเสียหายค่ะ คนไข้ก็เริ่มอาการทรุดนะคะ เพราะว่า control blood ไม่ได้เลย ทุกคนในห้องก็เริ่มตระหนกนะคะ สุดท้ายแล้วเขาก็ตัดสินใจที่จะผ่าตัดแบบเอาม้ามออกค่ะ หมอดงจูก็บอกว่าหลอดเลือดมันไม่ได้เสียหายขนาดนั้นนะ มันเสียหายแค่นิดเดียว เราเย็บปิดเอาก็ได้ เขาขอทำได้ไหม หมออินบอมก็บอกว่าแต่นี่เป็นเคสของเขานะ หมอทรงก็บอกด้วยนะคะ บอกว่าถ้ามันมีอะไรผิดพลาดอะหมอดงจูต้องเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมดคนเดียวนะ หมอดงจูก็บอกโอเค เดี๋ยวเขาจะรับผิดชอบเองนะ แล้วเขาก็ลงมือเย็บหลอดเลือดแดงค่ะ สิ่งนี้หมอดงจูโคตรเท่เลยนะคะ ซึ่งหน้าห้องเนี่ยก็มีหมอคิมมาแอบยืนดูด้วยค่ะ แล้วภาพก็ตัดมาที่หมอดงจูเนี่ยเหมือนเขาซ้อมที่จะผ่าตัดให้ท่านประธานชินตามเวลาที่กำหนดที่มันกระชั้นชิดมากๆนะคะ สุดท้ายเขาก็สามารถทำได้ค่ะ ก็คือต้องฝึกเพื่อที่จะผ่าตัดให้ท่านประธานชินนั่นเองค่ะ ก็เลยมีฝีมือในการเย็บซ่อมแซมหลอดเลือดนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลย หมอคิมที่ยืนอยู่หน้าห้องเนี่ยก็ยิ้มภูมิใจเลยนะคะ พอเดินออกมาหมอดงจูก็ถามว่าหมออินบอมเนี่ยจะโกหกไปถึงเมื่อไหร่ อย่ามาใช้วิธีแบบนี้อีกนะ ไม่งั้นเขาจะร้องเรียนหมออินบอมจริงๆ หมออินบอมก็โมโหเลยนะคะ ก็เลยซัดเขาให้หนึ่งหมัดค่ะ หมอและนางพยาบาลคนอื่นที่เดินออกมาจากห้องผ่าตัดเนี่ยก็มายืนมองงงๆนะคะ พี่พยาบาลโอก็เลยเรียกมิสเตอร์กลูเวนเปลมาแยกทั้งสองคนออกจากกันค่ะภาพตัดมาที่หมอคิมเนี่ยมาคุยกับท่านประธานชินค่ะ ท่านประธานชินถามว่าเขาควรจะต้องทำยังไง ควรเข้ารับการผ่าตัดไหม เรื่องมะเร็งในปอดของเขา หรือว่าถ้าผ่าตัดแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง หมอคิมก็บอกว่าเขาเนี่ยก็คาดคะเนไม่ได้หรอกนะว่ามันจะเป็นหัวใจหรือว่าเป็นปอดของท่านที่เสื่อมก่อนกัน มันพยากรณ์ยากมากๆ ท่านประธานก็เลยเศร้าเลยค่ะ แล้วภาพก็ตัดมาที่หมอซอจองมาเจอกับหมอดงจูนะคะ เธอบอกว่าเธอคิดว่าผู้จัดการจางรู้แล้วแน่เลยว่าทั้งสองคนคบกัน ทั้งสองคนก็เลยตกลงที่จะทำเป็นทะเลาะกันเพื่อไม่ให้คนอื่นรู้นะคะ ว่าทั้งสองคนคบกันก็เลยมาแกล้งทะเลาะกันในกลาง อี อาร์ เลยค่ะ แต่ว่าผู้จัดการจางก็บอกว่าทั้งสองคนเนี่ยแสดงแข็งเหมือนหินเลย <laughs> เขาดูออกนะคะว่าทั้งสองคนเนี่ยแอบคบกันจริงๆนะ แล้วภาพก็ตัดมาที่หมอคิมเนี่ยเรียกหมอหมอกับนางพยาบาลในทีมมาประชุมนะคะ บอกว่าการผ่าตัดของท่านประธานเนี่ยจำเป็นที่จะต้องยกเลิกแล้วนะ เพราะว่าท่านประธานเป็นมะเร็งในปอด ในขณะนั้นท่านประธานชินก็เข้ามาในห้องค่ะ เขาบอกว่าเขาตัดสินใจแล้วนะคะ ว่าจะเข้ารับการผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจเทียมค่ะ หมอทุกคนก็ตะลึงไปเลยค่ะ แล้วเรื่องก็จบใน episode ที่สิบห้าค่ะ แพนรอเดี๋ยว อี พี นี้ก็ยังไม่เป็นซีนผ่าตัดนะคะ แต่คิดว่า อี พี หน้าเนี่ยต้องเป็นซีนผ่าตัดของท่านประธานชินแน่ๆ รอดูเลยนะคะว่าซีนมันจะใหญ่ขนาดไหนนะ โอเค คลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ก่อนจะจากกันไปฝากกดไลค์กด subscribe ให้ Jida Channel ด้วยนะ รวมถึง Jida Channel มีระบบสมัครสมาชิกด้วยนะคะ สามารถกดมาที่หน้า Channel แล้วก็กด Join เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆมากมายได้เลยนะ เริ่มต้นเพียงแค่ ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ ก็จะได้รับชมคอนเทนต์ก่อนใครเพื่อนเลย ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆทุกคนด้วยนะ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน episode ที่ สิบหก ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ありがとうございます。